สวัสดีครับผมมื้อนี้พบกับบ่าวตุ้ยเลิฟอีสานนะครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดทุเรียนเผานะครับผมพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม โอ้หอมพี่น้องหอมหอม หน่วยนี้ก็ได้ประมาณ โลกว่าๆครับ ทุเรียนเผาหน่วยนี้ ซื้อมาโลกว่าๆ เด้อพี่น้อง รอให้สุกจักหน่อย พลิกไปเรื่อยครับ จนกว่าสิสุก โอ้ร้อนเหมือนกันเนาะ เริ่มเป็นปีๆแล้วครับ เริ่มเป็นปีๆแล้ว ครับพี่น้อง เป็นปีๆเริ่มเป็นปีๆแล้วเริ่มแตกแล้วครับถือไฟเริ่มปีๆเริ่มแตกแล้ว น้ำ เริ่มไหม้แล้วครับ ไฟไกวโพดบ่ เพิ่มไฟขึ้นอีกจักหน่อย พลิกดุๆ <laughs> ย้านมันไหม้ครับ <laughs> มาใหญ่ๆเลยครับ โอ้ฮ้อนๆครับหน่วยใหญ่ๆ โดนๆจักหน่อยครับให้มันหอมๆ รอให้หอมๆจักหน่อย สุกหน่วยนี้สุกเต็มที่ครับข้างในคือสิเล่นแรงอยู่ดอกครับ พี่น้อง ถ้ารอเบิ่งนะครับว่า ข้างในสิเป็นจั่งใดรสชาติสิเป็นจั่งใดครับผม จะต่างจากกินแบบธรรมดาบ่ สิหอมปานใด สินุ่มปานใด หรือว่าสิเละสิเละเลยก็ลองเบิ่งเนาะครับผม ครับนี่ก็ สุกแล้วนะครับผม ย่างจะสุกแล้วครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ หอมนะครับพี่น้อง หอมนะครับผมเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง หลายๆนวลครับผม นวลบ่ใหญ่หรอกครับผม แต่ก็หอมครับหอมหอมหอม โอ้โดยบ่ต้องผ่ายากนะครับแตกเอง แตกเองครับแตกเอง แตกเองครับผม หอมครับพี่น้องเบิ่งครับเฮามาซิมเบิ่งครับผม ว่าสิแซ่บปานใด ครับพี่น้อง แกะออก พี่น้อง เบิ่งครับผม มาลองซิมเบิ่งครับ ขออนุญาตนะครับผม มือกะ <laughs> ดำนิดนึงครับ จับมินๆกันนะครับผมครับ พี่น้อง รสชาติจี หอมขึ้นกว่าเก่าครับ แล้วก็ หวานครับ หวานแห้ง หวานหอม ที่ออก เละๆนิดนึงครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้นะครับผม ก็คลิปหน้าผมจะมาเฮ็ดอิหยังต่อไปอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับผม ชมแล้วฝากกดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกับคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม